มาค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะคะ สิมาเว้าถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง คือเก่าเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง แล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง ขาตั้งกล้องลืมเอามานะคะ นี่แหละค่ะพี่น้อง แอดมินได้เลื่อนไปเห็นนะคะ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งนะคะ แล้วก็เลยนี่ละได้ฝากเอามาบอกพี่ตอนน้องเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอะไรนะคะ อยู่ดีๆค่ะพี่น้อง น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง น้องกะอยากสิจุดธูปนะคะ อยู่ที่ศาลนะคะ อยู่ศาลบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนั่นละนะคะ อยู่ดีๆน้องกะบอกพ่อเอกนะคะว่า อยากจุดธูปพะนะพี่น้อง แล้วสำหรับวันนี้คือวันอะไรนะคะ สำหรับมื้อนี้วันมาฆบูชานะคะ วันพระนั่นละเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วนี่ละอุ๋งอิ๋งจุดธูปในวันพระน้องได้ตัวเลขอะไรนะคะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งคลิปสะก่อน แล้วสิมาเว้ารายละเอียดให้ FC แฟนคลับได้ฟังทีหลังนะคะ เอาไปเบิ่งคลิปกัน
จุดหยัง
นะโม
จุดให้หยัง
ตัสสะ
วันพระ
ภะคะวะโต
อ๋อ วันพระก็ไปทำบุญวันเสาร์เด้
อะระหะโต
ไฟ
สัมมา
จุดไว้นั่น
สัมพุทธัสสะ
ตัวใดเนาะ
นั่นล่ะค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดนะคะ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ ได้มีการชวนทางด้านพ่อเอกนะคะ ไปจุดธูปอยู่ศาล บอกพ่อเอกประมาณแบบ มา มา ประมาณนี้เนี่ยค่ะพี่น้องนะคะ อยู่ดีๆน้องก็อยากจุดนะคะ เกิดอะไรขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วสำหรับตัวเลข เชื่อว่าหลายคนอาจจะแนมบ่เห็นนะคะ อาจจะแนมบ่ชัด แอดมินสิขึ้นให้ FC แฟนคลับได้เบิ่งนะคะ แล้วนี่ล่ะ ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดก็ลองคอมเมนต์มาเว้ามาจากันได้นะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องนะ สำหรับคลิปที่ได้ขึ้นให้ FC แฟนคลับได้เบิ่งกัน ตามที่แอดมินได้เบิ่งค่ะพี่น้องนะคะ ตัวเลขที่น้องจุดได้นะคะ ก็คือ 945 ค่ะพี่น้อง อีกที่หนึ่งนะคะ ก็คือ 945 นะคะ นี่คือตัวเลขที่อุ๋งอิ๋งนะคะ จุดได้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ ก็สิว่าจั่งใดล่ะนะคะ ปกติแล้วนะคะ ปกติแล้วเฮาก็สิมักแบบไป เอิ้นว่าจั่งใดล่ะ ไปหาตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับอุ๋งอิ๋งอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วก็สำหรับมื้อนี้วันพุธค่ะพี่น้อง มื้อนี้วันพุธ เพิ่นพากันว่ามีทางต่างประเทศนะคะ มื้อนี้วันพุธมีทางต่างประเทศแล้วเป็นวันพระนะคะ เป็นวันมาฆบูชาค่ะพี่น้องนะคะ อุ๋งอิ๋งจุดขนาดนี้ FC แฟนคลับสิพลาดได้จั่งใด แม่นบ่ซั่นเอานะคะ เอานั่นล่ะค่ะพี่น้อง กะขอให้โชคดีโชคหมานกันสู่ผู้สู่คนนะคะ สำหรับทางน้อยนะคะ ก็ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องนะคะ ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังสิ น่าสิกำลัง 2 ทุ่มประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องนะคะ แล้วนี่ล่ะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะในวันนี้นะคะ อยู่ดีๆน้องก็อยากจุดนะคะ เอากะโชคดีโชคหมานกันสู่ผู้สู่คนนะคะ นั่นแหละค่ะพี่น้องนะสำหรับในมื้อนี้นะคะก็ต้องขอโทษอภัย FC แฟนคลับนำนะคะ นี่ล่ะบ่มีขาตั้งกล้องค่ะพี่น้องนะคะ โอ้ยเทิงเมื่อย <laughs> นั่นแหละค่ะพี่น้องกะโชคดีโชคหมานกันสู่ผู้สู่คนนะคะสำหรับแอดมินนะคะก็บ่ได้ว่าอยากสิสนับสนุนให้ FC แฟนคลับมาในทางแบบนี้แต่ว่าสิเฮ็ดจั่งใดได้เป็นบ่สนาวนะคะอุ๋งอิ๋ง ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับอุ๋งอิ๋งนี่เอิ้นว่ามีหลายซะเหลือเกินนะคะเอานั่นแหละค่ะพี่น้องกะมักไผมักมันนะคะ บางคนเห็นเป็นอีกจั่งหนึ่งนะคะพี่น้องเห็นตัวเลขที่อุ๋งอิ๋งจุดนะคะ เห็นคักๆแล้วว่าเป็น 945 แต่ว่าบางคนนี่บ่คิดจังซั่นเด้บางคนนี่จับ4บวก5จังซั่นก็มีเด้อะค่ะพี่น้องอันนี้ก็แล้วแต่ดวงไผดวงมันหมานไผหมานมันวันทอแต่ว่าบางคนนี่อาจสิบ่เห็นเป็น 945 บางคนอาจจะเห็นเป็นตัวเลขอื่นนะคะกะนี่ล่ะลองคอมเมนต์มาบอกมาจากันได้เนาะพี่น้องเนาะบางคนนะคะนี่ล่ะบางคนก็บอกว่าสำหรับตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะก็คือจังหวะนั่นล่ะนะคะ FC แฟนคลับหลายคนก็พากันตามหานะคะก็พากันตามหาอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะแอดมินก็เนี่ยก็ได้มีการหามาให้ FC แฟนคลับนะคะอยู่ดีๆค่ะพี่น้องตอนแรกมื้อนี้นี่ว่าสิบ่ได้อัดคลิปนะคะเพราะว่ายากการยากงานค่ะพี่น้องนะคะสำหรับมื้อนี้ก็นี่ละงานพระธาตุค่ะพี่น้องนะคะมื้อนี้งานพระธาตุว่างหันนี่ก็เพิ่งเวียนเทียนแล้วนะคะก็นี่ล่ะได้กลับเข้ามาบ้านก็เลย ได้เลื่อนเบิ่งในแอป TikTok ค่ะพี่น้องเลื่อนไปเลื่อนมาเห็นคลิปหนึ่งเด้งขึ้นมานะคะก็นี่ละเป็นคลิปที่อุ๋งอิ๋งน้องสิไปจุดธูปอยากไปจุดธูปอยู่ศาลหน้าบ้านเจ้าของบ้านอยู่ศรีสะเกษนั่นแหละค่ะพี่น้องแอดมินก็นี่ล่ะฝากออกมาบอกพี่ตอนน้องนะคะสำหรับตอนนี้ซื้อทันบ่หนอนะคะ นี่ค่ะผู้ใดซื้อทันกะลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันได้เนาะพี่น้องเนาะเอามื้อนี้วันพระนะคะมื้อนี้วันพระกะผู้ใดไปเวียนเทียนอยู่ไสแน่นะคะก็ลองคอมเมนต์มาบอกมาจากกันได้นะคะมื้อนี้วันมาฆบูชาเนาะพี่น้องเนาะวันสำคัญนะคะ ทางพระพุทธศาสนานะคะนั่นนะคะพี่น้องกะผู้ใดเวียนเทียนอยู่ไสแน่นะคะก็คอมเมนต์มาบอกมาจากกันได้นะคะนี่แหละค่ะพี่น้องโอ้ยคือเมื่อยแท้ละบัดนี้นี่เอาล่ะค่ะพี่น้องนะคะกะมานไผมานมันวันเถาะนะคะสำหรับมื้อนี้ค่ะพี่น้องนะคะสำหรับมื้อนี้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ เรียกได้ว่า สดใสน่ารักคือเก่าเหมือนเดิมแอดมินกะ ถึงแม้ว่าสิบ่ค่อยได้มีเวลาวันเถาะค่ะพี่น้องมื้อนี้กะ ตื่นตั้งแต่ตี 2พุ่นค่ะพี่น้อง ตื่นแต่ตี 2กว่านะคะมาเตรียมของ เตรียมของเตรียมงานซอยเพิ่นนะคะแล้วก็จนเท่าเดี๋ยวนี้ล่ะบ่ทันได้พักอยู่ค่ะพี่น้องนะคะแล้วนี่ล่ะพอได้เห็นคลิปก็ฟอมาบอกสู่พี่น้องฟังนะคะแล้วก็ สำหรับถึงแม้ว่าแอดมินสิบ่ค่อยได้มีเวลา แต่ว่าก็ติดตามนะคะ ติดตามเรื่องราวที่เกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเลื่อนไปแพลตฟอร์มไหนก็ตามค่ะพี่น้อง แอปฟ้า แอปดำนะคะ แอปแดงนะคะ เลื่อนไปไสเห็นแต่อุ๋งอิ๋งขึ้นมา นี่ล่ะก็เลยอดบ่ได้ค่ะพี่น้อง ก็เลยนี่ล่ะได้เอาข่าวมาบอกพี่ตอนน้องเนาะพี่น้องเนาะ บางคนอยากสิรู้จังซี่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสำหรับมื้อนี้ก็มีทางต่างประเทศนะคะ แล้วนี่ล่ะก็เอามาบอกพี่ตอนน้องแล้วนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางให้สำหรับพ่อแม่ FC แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ผู้ใดที่ชื่นชอบนี่ล่ะก็ลองคอมเมนต์มาบอกมาจากันได้นะคะ บางคนอาจสิบอกว่าเป็นหยังช่องนี้นะคะ คือมักบอกว่าเตรียมปากกามาจดนะคะ เตรียมกระดาษมานะคะ บางคนคือว่าแบบนั้นเนาะพี่น้องเนาะ กะคือจั่งว่านั่นล่ะนะคะ FC แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะ กะบางคนนะคะ บางคนอาจสิบ่มักเนาะพี่น้องเนาะ บางคนเพิ่นกะอาจสิหาอยู่นั่นล่ะ แอดมินกะนี่ล่ะได้ไปหามาให้พี่ให้น้องเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ากะบ่ได้ว่าสิสนับสนุนให้ FC แฟนคลับนะคะ มาในทางแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ กะเอิ้นว่าจั่งใดล่ะนะคะ เป็นดวงไผดวงมันซะละไปนะ ถือว่าเป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะพี่น้องเนาะนะคะ อะไรจะสิออกตัวใดเฮาก็บ่รู้ดอกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอุ๋งอิ๋งอยู่ดีๆ น้องก็อยากจุดในมื้อนี้จังซี่แหมค่ะพี่น้อง แล้วสำหรับในวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญนะคะ แล้วนี่แหละก็เป็นวันมาฆะวันพระวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ ก็นี่แหละบ่อยากให้ FC แฟนคลับได้พลาดกัน มันสิว่าอันออกมาแล้วนะคะ มันสิว่าออกมาแล้ว โอ๊ย เสียดาย มันสิว่าได้บัดทีนี้นะคะ นี่ละเอากะถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางให้สำหรับพ่อแม่ FC แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะ นั่นแหละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็เข้ามา สวัสดีค่ะ